ฝาแฝด ควายฝาแฝด แฝดคนละฝา <laughs> เออ หน้าเหี้ยนบ่ได้ก็คุมเล็ม เพิ่นนี่กินขี้ดิน อ่ะ มานี่มา มาเร็วมา เป็นหยังคือกินดินหวา ฮะ เออ บักหล่าแม่ กินดินเฮ็ดหยัง ไปหากินหญ้าคือเขาหั่นไป <laughs> เอ้ย กินดิน เขาเลยกินหญ้า เจ้าของจั่งใดว่ากินดิน เออ โอ้ ว้าย แม่นติ ซนติ มักซนติ <laughs> ไปหากินหญ้าไป พุ้นน่ะ เขากินน่ะ อ้ายกินอยู่พุ้น เจ้าของล่ะกินดินวะนี่แหม เฮ้ย ตัวนั้นล่ะกินบ่ฟังฟ้าเลย ตัวนี้กินบ่ฟังฟ้า กินอย่างเดียว <laughs> ไปขวมคลองนำแม่มึงบ่ได้ติ พุ้นน่ะ แม่มึงอะอยู่ฝั่งคลองทางพุ้นน่ะ <laughs> เออ ขวมคลองบ่ได้แล้ว ระวังแม่มึงหนีจากเด้อ มาแม่ มาแม่ มา มานำแม่ไปเร็ว แม่มาแล้ว แม่มาแล้ววะนะ นั่น ว้า ว้า